นะคะ กำลังทำตัวเลขอยู่ ตอนนี้ถึงเลขเก้าแล้ว อ้าวเลขต่อไปเลขอะไรครับ
ที่สิบเจ็ด
เลขสิบครับ
เลขสิบ
อ่า เดี๋ยวหลังจากน้องลีโอปั้นเสร็จนะคะ คุณครูจะถามนะคะ ว่าน้องรู้จักตัวเลขเหล่านี้หรือเปล่าเอาครบแล้วลูก ครบแล้วลูก ครบแล้วครับ
หนูก็ทำเป็น
อ่า พอแล้วลูก พอแล้ว พอแล้ว อ่า เลขเก้า อย่างอมาก เอาตรงๆนิดนึง น้องลีโอครับ เรียบร้อยแล้วครับ เอาทีนี้หนู หนูฟังคุณครูนะครับ อ่า เดี๋ยวให้หนูหนูชี้นะครับ อ้าว น้องลีโอชี้เลขสองครับ หยิบเลขสองขึ้นมาให้คุณครูดูซิ
คุณครูคะหนูก็ทำ
อ้าว โอเค วางลงครับ อ่า เลขสี่ครับ อ่า เอาต่อไปครับ เลขหกครับ อ่า โอเค เลขแปดครับ โอเค เลขสิบครับ โอเค เอาต่อไปเลข เลขหนึ่งครับ อ่า เลขสามครับ เลขห้าครับ อ่า เลขเจ็ดครับ เลขเก้าครับ อ้าว เก่งมากครับ ขอบคุณครับก่อนลูก
ครับ